I would like to end my statement by declaring that I hope that the suffering of my family, the families of political victims, and the families of the ninety-one people who lost their life in defending democracy during the bloodshed in May two thousand ten will be the last. All human beings will be protected for future generations to come. Thank you for your attention.
เป็นประโยคสไตล์แบบเป็นเหยี่ยวของคุณยิ่งลักษณ์นะฮะบอกว่าดิฉันดิฉันหวังว่าความเจ็บปวดที่ครอบครัวของดิฉันได้รับที่ครอบครัวของเหยื่อทางการเมืองไทยและครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้ง
ครับ
เก้าสิบเอ็ด คนในเหตุการณ์เมื่อเดือนพฤษภาคม ห้าสาม ต้องเผชิญจะเป็นความเจ็บปวดครั้งสุดท้ายสำหรับประเทศไทย ขอให้เราทุกคนสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยเพื่อเพื่อที่เสรีภาพและอิสรภาพของมนุษย์จะได้รับการปก ปกปักรักษาเพื่อลูกหลาน คนรุ่นต่อๆไป
ครับ
ใช่ แล้วกลายเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดเลย
นะฮะ
คือแรงปฏิกิริยาตอบโต้จากพวกที่ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการพูดเรื่องต่อ
ก็
คือเป็นข้อเท็จจริงที่ทุกคนก็ทราบกันทั่วทั่วไป
ไม่เอารัฐประหารนะ เป็นเรื่องประชาธิปไตย
อันนี้คือแบบนายกพอมีหลักการเรื่องนี้นิดนึงเนี่ย สร้างปฏิกิริยาตอบโต้อย่างมากเลย
ครับ
นะฮะจริงๆแล้ววิญญาณของนายกในแบบที่เป็นสไตล์แบบเหี่ยวแบบรุกอย่างนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืม
คือถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าส่วนใหญ่นายกจะมาแบบสไตล์แบบถอยๆให้บ่อย
นานๆ
แต่ผมชอบเวลานายกพูดแบบนี้นะครับผมผมเข้าใจว่าผมไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีคนไหนของประเทศนี้ที่พูดถึงเหตุการณ์ซึ่งเกิดความรุนแรงทางการเมืองแล้วมีผู้สูญเสียชีวิตนะครับในแง่มุมที่ที่ตระหนักแล้วก็ชี้ถึงความสำคัญของการสูญเสียนั้นว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสู้เพื่อเสรีภาพและประชาธิปไตย
อืม
ครับเหตุการณ์พฤษภาคม สองห้าสามห้า ผมก็ไม่ได้ยินคุณอานันท์ปัญญารชุนซึ่งเป็นนายกหลังปี สามห้า พูดแบบนี้ คุณชวนหลีกภัยก็ไม่ได้พูดแบบนี้ เหตุการณ์พฤษภาห้าสามคุณอภิสิทธิ์แน่นอนว่าไม่ได้พูดแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับพูดถึงขนาดว่า โชคร้ายที่มีคนตาย unfortunately unfortunately some people die
อืมอืม
ปีหนึ่งหกผมก็คิดว่าคุณสัญญาธรรมศักดิ์ก็ไม่ได้พูดแบบนี้ อันนี้เป็น speech ที่ผมคิดว่าต้องถือว่าเป็น speech ทางประวัติศาสตร์ซึ่งผู้นำทางการเมืองเนี่ย ของบ้านเราเนี่ยพูดถึงการสูญเสียชีวิตว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศเรา
แต่หลังจากนั้นมันเกิด